วันนี้เราสองคนพ่อลูกจะมานำเสนอธาตุอาหารที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน บางครั้งเราเผลอใส่ไปโดยที่เราไม่รู้จะมีผลกระทบต่อพืชครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราสองคนพ่อลูกนะครับ ผมกับน้ำก้องก็จะมานำเสนอนะครับธาตุอาหารที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับ ผมกับลูกชายนะครับที่นำเสนอมาต่อเนื่องเรื่องโดโลไมต์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าโดโลไมต์เนี่ยมันมีธาตุอาหารคือแคลเซียมกับแมกนีเซียม แล้วธาตุอาหารที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับ ก็คือธาตุโพแทสเซียมนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ปุ๋ยโดโลไมต์นะครับ ซึ่งโดโลไมต์เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ถ้าเราใส่2ตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้ที่น่าจะอันตรายคือธาตุโพแทสเซียมจะขาดครับ คือถ้าเราใส่ปุ๋ยแมกนีเซียม กับแคลเซียมมาก โพแทสเซียมจะกินพืชจะกินได้น้อย ถ้าเราใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมมาก พืชจะกินแคลเซียมกับแมกนีเซียมได้น้อย ถ้าเราใส่ปุ๋ยที่มีแคลเซียมมาก ก็พืชจะกิน แมกนีเซียมกับโพแทสเซียมได้น้อยนะครับ ซึ่ง3ธาตุเนี่ยเราต้องใส่ให้ balance กันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่ผมจะนำเสนอบ่อยๆคือเมื่อเราหว่านโดโลไมต์แล้วนะครับ ซึ่งมีธาตุแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย เราก็ควรจะใส่แต่น้อยนะครับ ต้นไม่เกิน3กิโลนะครับ ปูนโดโลไมต์นะครับ แล้วปุ๋ยที่เราให้ใส่นะครับ คือ 15 5 20อะครับ จะมีโพแทสเซียมอยู่พอประมาณนะครับ ซึ่งธาตุอาหารจะ balance กันนะครับเพื่อนๆ เราถ้าเพื่อนๆนะครับ จะให้ดีเพื่อนๆมีการหว่านโดโลไมต์นะครับเพื่อนๆ เราควรหว่าน 0060 ตามสักต้นละ1ขีดนะครับเพื่อนๆ ป้องกันการ บล็อกธาตุอาหารกันเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามีการหว่าน ถ้าเรามีการใช้โพแทสเซียมสูงๆนะครับเพื่อนๆ เราก็ให้ตระหนักไว้นะครับว่าเรามีโอกาสที่จะขาดแคลเซียมกับแมกนีเซียมครับ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับเพื่อนๆ ผมเป็นห่วงตรงนี้นะครับ กระบวนการของพืชเนี่ยเราควรใช้ธาตุอาหารอย่าให้สุดโต่งนะครับเพื่อนๆ ควรใช้แต่พอดีนะครับ ปริมาณที่เหมาะสม อย่างที่เรารู้นะครับ ดร.สุมิตราบอกนะครับว่า ธาตุโพแทสเซียมเป็นธาตุที่มีความจำเป็นมากที่สุดนะครับ ในบรรดา3ธาตุนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะใส่ธาตุโพแทสเซียมจนสูงจนเกินไปนะครับ จนลืมนึกถึงแคลเซียมกับแมกนีเซียม ซึ่งเพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับ เราสองคนพ่อลูกที่ออกมานำเสนอคลิปนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนพ่อลูกก็มานำเสนอแค่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆดูและชอบใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราทั้งสองคนพ่อลูกด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ